สวัสดีครับ ร้าน Toytorich นะครับ วันนี้นะครับ topic เรื่องสอนหมากล้อมนะครับ ผมจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการสกัดจุดทำลาย 2 ห้องจริงนะครับ ครั้งที่แล้วหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็เรียนในเรื่องของการสร้าง 2 ห้องใช่ไหมครับดูห้องจริง ดู 2 ห้องจริง ห้องจริงเป็นไง แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเราจะเป็นการทำลายห้องนะครับ ทำลายไม่ให้เขาสร้าง 2 ห้อง ในลักษณะ มากลับมาดู ผมจะสอนทบทวนนะครับ อย่างอันนี้ เป็นลักษณะกลุ่มหมากของหมากขาวที่อยู่ในวงล้อมของหมากดำซึ่งเป็นลักษณะพื้นฐาน เรียกว่า 3 จุด 3 จุดเนี่ย มันสามารถมีจุดที่สามารถสกัดจุดได้ก็คือจุดตรงกลางใช่ไหมครับไม่ว่าใครเดินเนี่ยคนนั้นก็จะได้เปรียบ ถ้าเกิดหมากขาวได้เดินเนี่ยก็จะเป็นการเดินเพื่อสร้าง 2 ห้องได้นะครับแต่ว่าถ้าหมากดำได้เดินเนี่ยก็จะเป็นการสกัดจุดเนี่ยครับเม็ดสกัดจุดนะครับเพื่อกันไม่ให้หมากขาวได้ 2 ห้องพอหมากดำเดินที่ตรงนี้แล้วเนี่ยหมากขาวกลุ่มเนี่ยตายทันทีเลยนะครับตายทันทีคือที่ว่าอ่ะจับกินให้ดูนะครับจับกินหมากขาวให้ดูก็คือ เดินอัตลิ หมากขาวกินใช่ไหมถ้าไม่กินก็จะตายทั้งกลุ่ม เดินอัตลิ หมากขาวก็กินอีกนะครับ หมากดำมากินที่ตรงนี้ที่เดิมได้เพราะว่าไม่ใช่เป็นการกินแบบโคะเพราะรูปแบบมันแตกต่างกันกินอันนี้ก็กินทั้งกลุ่มเพราะฉะนั้นในลักษณะหมาก 3 จุด อย่างนี้นะครับ จุดตรงกลางเนี่ยเป็นจุดแบ่งห้อง ถ้าขาวได้เดินขาวจะรอดตายดำจะไม่สามารถกินได้อันนี้ก็ทบทวนนะครับเรื่องของ2ห้องนะครับ มาดูต่อไปนะครับที่กลุ่มนี้นะครับผมตรงขอบกระดานขอบกระดานนี้เขาเรียกว่า4จุด4จุดธรรมดา4จุดธรรมดานี้มีความหมายอะไรนี่ก็ทบทวนเหมือนที่เคยบอกแล้ว หมายความว่าขาวเนี่ยรอดทุกกรณีขาวไม่ต้องมาเดินละกลุ่มนี้คือรอดไม่ต้องมาแย่งชิงละต่อให้ ขาวจำเป็นต้องมาเดินแบ่งห้องไหมไม่จำเป็นครับเพราะว่ามีอยู่2จุด 2จุดมีการสกัดจุดได้2จุดขาวไม่จำเป็นต้องมาเดินเพราะว่าถ้าดำมาเดินที่นี่ ขาวจะสามารถมาเดินที่นี่ หลบไปได้อีกทางหนึ่ง หลบแล้วเป็นไงหลบแล้วก็คือได้2ห้องครับผมเนี่ยเห็นไหมยังไงกลุ่มนี้ก็รอดถ้าเกิดว่าดำเนี่ยมาเดินที่เนี่ยหมากขาวก็จะเดินที่เนี่ยก็จะได้2ห้องอยู่พอดีเพราะฉะนั้นถ้า4จุดเมื่อไหร่เนี่ยเป็นในมุมหรือในขอบกระดานเนี่ยจะรอดแน่นอนครับผม ต่อไปนะครับมาดูอีกรูปหนึ่งนะครับ รูปนี้เป็นยังไงบ้างครับหมากขาวรอดหรือไม่รอดครับแบ่ง2ห้องได้ไหมอันนี้เรียกว่า4จุดจัตุรัส4จุดจัตุรัสเนี่ยนะครับเฉลยก็คือว่าตายครับ ไม่ว่าหมากขาวจะได้เดินก่อนยังไงก็ตายครับเพราะไม่สามารถแบ่งห้องได้เลยครับ นะเดินดู เดินละมันจะกลายเป็น3จุดนี้ใช่ไหมครับหมากขาวอยากเดินอีกมือนึงอ่ะเพื่อจะมาแบ่งห้อง2ห้องตรงเนี้ย แต่ทำไม่ได้ครับหมากล้อมเดินได้คนละทีครับถ้าเดินเสร็จเนี่ยทีเนี้ยหมากดำก็จะมาเดินแย่งเดินแบ่ง2ห้องหมากขาวก็ตายทันทีแย่ง2ห้องไม่ได้ใช่ไหมครับวิธีกินก็อย่างรูปที่แล้วนะครับเดินอัตลิใช่ไหมครับแล้วก็ขาวกินแล้วก็เดินอัตลิแล้วก็กินอีกนะครับลักษณะนี้ก็คือตายเลยทันที หมากขาวจบเกมก็เอาออกได้เลยนะครับผม อีกรูปหนึ่งนะครับรูปแบบ เรียกว่าตัวที หมากขาวโดนหมากดำล้อมลักษณะนี้ เป็นตายครับหรือเอาตัวรอดได้ครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับรูปตัวทีเนี่ยสังเกตไอ้ลักษณะหมากพวกเนี้ย มันจะเป็นเราจะฆ่าเขาได้หรือว่าเราจะโดนเขาฆ่าเนี่ยนึกไว้ถึงตรงจุดกลางๆครับจุดกลางๆคือจุดแบ่งห้องครับถ้าหมากขาวได้เดินที่เนี้ยก็จะแบ่งห้องเลยอันนี้มีมากกว่า2ห้องแล้วมี3ห้องเนี่ยก็รอดแน่นอนใช่ไหมครับหมากดำกินไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่าหมากดำเนี่ยมาเดินสกัดห้องที่ตรงเนี้ยไม่ให้หมากขาวเดิน ได้เนี่ยเป็นยังไงครับ อันนี้ตายเลยนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับแบ่งห้องไม่ได้แน่นอนครับถือว่าตายนะครับเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเราล้อมแล้วเรามีพื้นที่ตรงนี้จบเกมก็นะไม่ใช่นะครับถ้าสมมุติว่าหมากดำเดินเข้ามาฆ่าเราได้ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่นะครับเราต้องเดิน save อีกเม็ดหนึ่งเพื่อช่วยกลุ่มหมากทั้งหมดนะครับผม มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับอันนี้เป็นลักษณะหมากของ เรียกว่าตัวบวก ตัวบวกเป็นยังไงเพราะว่าพื้นที่อย่างนี้ใช่ไหมตัวบวกกากบาท แน่นอนอันนี้ก็คล้ายๆตัวทีเมื่อกี้จุดที่มันสกัดห้องเพื่อแบ่งห้องได้ก็คือตรงนี้ครับผม จะกลายเป็น2ห้องในขณะเดียวกันถ้าหมากดำอยากจะทำลายห้องเดินเพื่อไม่ให้เขาได้2ห้อง เราก็เดินสกัดจุดที่นี่ครับเป็นการทำลาย2ห้องเขาแล้วก็กินเขาทั้งกลุ่มได้เลย วิธีกิน กินให้ดูสมมุติว่าหมากขาวบอกว่าฉันไม่เดินเธอลองกินฉันดูสิหมากดำก็เดินกินให้ดูครับ กินฉันดูสิ ก็กินเขาให้ดูครับ กินฉันดูสิ ก็เดินกินครับอาตาลิครับ อาตาลิเสร็จแล้วเนี่ย หมากขาวเนี่ยต้องกินแล้วใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวโดนกิน พอโดนกินเข้ามาเสร็จเนี่ยมันกลายเป็นอะไรมันกลายเป็น รูปตัวทีครับเหมือนกับข้อที่แล้วเลยครับมันกลายมาเป็นรูปตัวทีใช่ไหมครับพอรูปตัวทีเสร็จเนี่ยหมากดำก็เดินสกัดจุดตรงกลางอีกครับ เหมือนเดิมครับ หมากขาวก็สร้างห้องไม่ได้แต่ว่าอยากรู้ว่าดำกินยังไงดำจะกินให้ดู เดินไปกินให้ดูเลยนะ อาตาลิหมากขาวกินครับ กินเสร็จกลายเป็นอะไรกลายเป็นสามเหลี่ยมครับ3จุดใน หมาก ต้องเดินอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งต้องเดินแบ่งห้องถ้าไม่ได้เดินแบ่งห้องนี่ก็ตายแน่นอน ซึ่งหมากดำก็มาสกัดจุดที่นี่ใช่ไหมครับ หมากขาวก็ มาเดิน ไม่เดินก็ได้ เดี๋ยวจะถมพื้นที่ตัวเองหมากดำกินให้ดูจะกินยังไงอาตาลิหมากขาวกินใช่ไหมครับ พอกินเสร็จเหลืออยู่2ลมแล้วก็เหมือนเดิมครับหมากดำเดินอาตาลิ หมากขาวกิน หมากดำเดินซ้ำอีกครั้งกินหมากขาวทั้งกลุ่มเลยนะครับผมกลุ่มนี้ก็จะถูกกินด้วยลักษณะนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเรา แบ่งห้องเป็นรูปตัว T เป็นรูปตัวบวก เรามีห้องลักษณะนี้เราไม่รอดนะครับจนกว่าเราจะมาเดินย้ำที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการแบ่งห้องไม่งั้นจะโดนหมากดำกินนะครับ มาดูกันอีกรูปหนึ่งนะครับ รูปนี้เรียกว่า 5 จุดปังตอครับ หมากขาวเนี่ยล้อมพื้นที่ไว้อยู่ที่ 5 จุดแบบนี้ใช่ไหมครับ คล้ายๆกับอีโต้ครับ เป็นแบบด้ามจับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เป็นอีโต้นะครับ เนี่ยด้ามจับ เรียกว่าด้าม5จุดปังตอ ซึ่งลักษณะเนี่ยถ้าหมากขาวไม่เดินไม่ทำอะไรเลยเนี่ย หมากขาวเนี่ยก็จะ โดนหมากดำเนี่ยสกัดจุดทำลาย2ห้องที่ตรงนี้ได้ครับผม ถ้าเป็นอย่างเงี้ยหมากขาวตายแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าหมากขาวได้เดินก่อนเนี่ยหมากขาวก็จะเดินลอดด้วยการเดินที่นี่เพื่อแบ่งจุดเป็น2ห้องใช่ไหมครับ 1 2 อันนี้ก็จะรอดแน่นอน ถามว่า จะกินยังไง ถ้าหมากดำมาเดินสกัดจุดเนี่ยหมากดำจะเดินกินให้ดูพิสูจน์นะสมมุติเดิน 1 เดิน 2 เดิน3ตอนนี้เวลาตอนสกัดจุดจะกินเขาเนี่ยต้องเดินให้อยู่ในรูปที่ผมสอนไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปตัวบวก รูป ตัวทีถ้าเดินจับกินในรูปแบบพวกนี้ได้เนี่ยยังไงเราจะกินเขาได้แน่นอน เพราะว่าเขาจะต้องถูกบังคับให้กินในรูปที่ เป็นพื้นที่ที่เขาไม่สามารถลอดได้ครับผม นี่เห็นไหมเป็นสี่เหลี่ยมอะไรอย่างนี้ หมากดำมาเดินต่ออีกเดินกิน ก็เหมือนเดิมครับ เนี่ย3จุดอะไรอย่างเงี้ย กินได้ กินไปเสร็จยังไงก็ไม่รอดครับเพราะว่าหมากดำจะเดินสกัดจุดตรงนี้อีก เดินอาตาลิ ทีนี้เหลือ2จุดแล้วเนี่ย2ช่องเนี่ยยังไงก็ตายแน่นอนเดินอาตาลิใช่ไหมครับ หมากขาวกินหมากดำกินทั้งกลุ่มครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้เพื่อนๆจำไว้ให้ดีๆนะครับเพื่อนๆน้องๆก็คือ5จุดปังตอ เป็นลักษณะหมากที่ ใครเดินก่อนคนกินเดินก่อนได้กินคนรอดเดินก่อนได้รอดนะครับ มาดูกันอีกข้อหนึ่งครับเรื่องของการสกัดจุดทำลาย2ห้องนะครับ หมากขาวอยู่ในวงล้อมของหมากดำอันนี้หมากดำล้อมไว้อยู่หมากดำกำลังจะจับกินหมากขาวหมากขาวอยู่ในวงล้อมหมากดำหมากขาวรอดได้ไหมอันนี้ก็เป็นลักษณะกลุ่มหมากอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นรูปแบบคลาสสิกนะครับอันนี้เป็น6จุดนะ1 2 3 4 5 6 6จุดเนี่ย เราเริ่มมีจุดเยอะละถามว่าหมากขาวเนี่ยรอดไม่รอดอันนี้เรียกว่า6จุดปลาตะเพียนนะครับเป็นจุด มี จุดหนึ่งที่เดินแล้วเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ของทั้งสองฝ่ายที่อยากจะเดินนะครับหมากขาวอยากคล้ายๆกับ5จุดปังตอนะครับก็คือมาเดินตรงด้ามปังตอตรงเนี้ยมันก็จะสามารถแบ่งห้องได้ใช่ไหมครับถ้าขาวได้เดินอันนี้ก็จะรอดเลยทั้งกลุ่มแบ่งห้องได้แต่ถ้าหมากดำได้มาเดินที่ตรงนี้นะครับก็จะสกัดจุดไม่ให้หมากขาวแบ่งห้องได้แล้วก็จะตายทันทีถามว่าตายยังไงหมากดำลองเดินดูเพื่อฆ่าหมากขาวดูนะครับสมมติว่าเดินกินดูนะครับ ต้องกินตรงนี้นะครับอันนี้สำคัญมากนะครับเวลาตอนกินถ้ากินผิดรูปเนี่ย บางทีหมากขาวอาจจะรอดก็ได้นะครับ ตอนเดินกินต้องกินให้ถูกรูปคือต้องนึกถึงรูปต่างๆที่เรียนมาเห็นไหมเรามาเดินอัตลิเขาด้วย5จุดปังตอพอเดินอัตลิด้วย5จุดปังตอเนี่ยมันบังคับให้ขาวมากินที่นี่ กินที่นี่เสร็จเนี่ย ก็จะกลายเป็น5ลูกจุดปังตอละ จาก5จาก6 6จุดปลาตะเพียนเราก็มาเดินที่ด้ามอีกด้ามปังตอ แล้วก็เดินอัตลิลดลงไปเรื่อยๆ อย่างที่ผ่านมา แต่ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ2จุดนี้สำคัญมากนะครับลงผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับต้องลงที่นี่นะครับถึงจะกินเขาได้นะครับ ลงที่นี่นะครับถึงจะกินให้มันเป็นรูปตัวที ใช่ไหมกินเสร็จเป็นรูปตัวทีเราก็สกัดจุดไปต่อแต่ถ้าเราไปลงที่นี่นะครับเป็นยังไงครับ เปลี่ยนเลยครับ ลงที่เนี่ยมันเป็น4จุดก็จริงแต่มันเป็น4จุดตัว L 4จุดตัว L เนี่ยเป็นลักษณะหมากที่รอดครับของหมากขาวหมากดำจะเดินกินยังไงเดินกินที่นี่หมากขาวซ่อม สร้าง2ห้องที่นี่ หมากดำ เดินที่นี่ หมากขาวสร้าง2ห้องที่นี่ มันมี2จุดไงครับให้จุดเป็นจุดแบ่งห้องถ้าเป็นลักษณะเนี้ยหมากขาวรอดทันทีเวลากินต้องกินให้ถูกท่าด้วยนะครับ ถ้ากินไม่ถูกท่าก็จะไม่ได้แต่ว่าตามหลักปกติแล้วถ้าโดนสกัดจุดอย่างเงี้ยจะไม่มีใครมาให้คุณพิสูจน์หรอกว่ากินยังไงเพียงแต่ว่าคุณสกัดแล้วเนี่ยจบเกมคุณก็เอาหมากขาวออกไปเลยไม่ต้องทำอะไรแต่อันนี้ผมกินให้ดูว่ามันพิสูจน์ได้ว่าหมากขาวเนี่ยตายยังไงนะครับ นี่เราก็จับกินอัตลิเป็นรูปตัวทีตัวทีเสร็จเราสกัดจุดที่เดิม สกัดจุดที่เดิมใช่ไหม แล้วเราก็เดินไป ให้มันเป็น3จุดใช่ไหมครับ3จุดนี้3จุดนี้เขากิน เราก็สกัดจุดอยู่ตรงกลางจะสังเกตว่ามันจะไล่ไปตั้งแต่ pattern ที่ผมสอนตั้งแต่แรก3จุดธรรมดา4จุดสี่เหลี่ยม4จุดตัวที4 5จุดตัวบวก5จุดบังตอแล้วก็6จุดไอ ปลาตะเพียนซึ่งพวกเนี้ยมันจะเป็นรูปลักษณะที่ตายแน่นอนแล้วว่าเรากินเราต้องกินให้ได้ตามรูปพวกนั้นมันก็จะทำให้ เราสามารถกินหมากขาวได้ เพราะมันเป็นลักษณะหมากที่ถึงมีพื้นที่ก็ไม่รอดตายครับถ้าโดนล้อม ใช่ไหมครับอัตลินะครับ กิน กินทั้งกลุ่มเลยนะครับนี่คือวิธีการกินนะครับแสดงให้ดูเฉยๆครับ มาดูข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้ที่เคยสอนกันไว้5จุดบังตอหมากขาวเนี่ยอยู่ในวงล้อมของหมากดำหมากขาวจะเดินยังไงให้รอดครับถ้าเป็นมือใหม่บางคนก็อาจจะมาเดินที่นี่ใช่ไหมครับเดินกินที่นี่ แล้วก็คิดว่ามี2ห้องแล้วอันนี้1ห้องนี้2ห้องแต่จริงๆไม่ถูกต้องครับอันนี้เป็นห้องปลอมเพราะว่าตรงนี้ถูกบ่าถูกแอบมองอยู่ถ้าเป็นที่ขอบกระดานตรงนี้จะเป็นห้องปลอมดังนั้นสิ่งที่หมากขาวควรจะต้องเดินเพื่อให้รอดก็คือการเดินแบ่งห้องที่นี่นะครับผมเห็นไหมเราจะมี2ห้องแล้วเพราะว่าเดินมาตรงที่ด้ามของ ปังตอตรงนี้ หมากดำก็ไม่สามารถกินได้ละ เพราะตรงนี้ก็เป็นห้องจริงตรงนี้ก็1ห้องจริง นะครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ อันนี้มันเป็นลักษณะของ การสกัดจุดการทำลายห้อง แล้วก็พวกรูปแบบหมากพื้นฐานที่บางทีเราต้องเรียนรู้ไว้ว่าถ้าเป็นรูปแบบนี้มันไม่รอดแน่นอน เราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเล่น หรือถ้าเกิดมันต้องรีบต้องเล่นเนี่ยเราก็ต้องเดินให้ก่อนเขาแล้วจะได้กลุ่มของเราจะได้รอดนะครับ ขอบคุณครับ